สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำอะไรกิน
แกะจุ่ม
แกะจุ่มกันนะ อันนี้เวอร์ชั่นสามนะครับทุกคนเราได้ราคาป้ายมาอีกแล้ว
Yeah.
เพราะว่าไอแคทเป็นคนเอามาให้ เนาะ
ไอเขียนได้ตัวไหน
ไอคินอยากได้ตัวไหนอะดูดูก่อน
แมวหมี
แมวหรือหมี
เอาตัวไหนเจอหนึ่งตัวเดียว โอ้โหหยิบ
อ่ะเอายังเริ่มยัง
คัตเตอร์มา
เริ่มเริ่มยังเริ่มแล้วนะมา
ระวังมือนะ ว้า
ว้าว
ว
ตื่นเต้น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 ไหม
กินเลือกกล่องหนึ่งเร็ว มันมีอยากได้ตัวเทสมันจะได้จับเทส
เดี๋ยวเราต้องแกะแบบร้านด้วยปะ อืมเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้กิน
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
โอ้โหสุดยอดเลยทุกคน
อ่ะแป๊บนึงลูกแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นลูกเดี๋ยวปามือ
อ่ะอ่ะ
อ่าอยู่ใช่ไหม เอากล่องกลางเลยเหรอ
เนี่ย
เอากล่องไหนมันมีเลือกมีเลือกกล่องนี้อ่า
อ่ะ อ่าโอเค
แบงแบงนี่กล่องเขาน่ารักนะ อืม
เออวันนี้มันดูแบบมีความเป็นไอ้นี่ดีเนาะ
ใช่เหมือนเขาเอาตัวสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะมาทำเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ
อ่าโอเค
อ่ากินแกะไม่มีแกะ ใช่อ่ะ แต่ตัวแมวพี่คินให้ให้ดูหน่อยให้กล้องดูหน่อยให้กล้องดูโอ้
อยากได้ตัวหมีนะเท็ดดี้อ่ะ
ยใช่เออใช่ใช่อ่ะตัวเทส
อ่ะแล้วปืนอยู่ไหนอ่ะปืน
ตัวอย่างนี้ อันนี้เราได้ตัว ตัวอะไรเอ่ย เคนนี่ ตัวเคนนี่ อ่ะพี่คินใส่ปืนปืนเหมือนมิกกี้เมาส์เลยอ่ะแดงเหลือง
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะได้ตัวหมีเท็ดไหม
อ่ะป๊าได้อะไร ป๊าได้เพชรเปล่า
เฮ้ย ตัวสีฟ้า
มีเข็ดเปล่า แอบส่องอุ้ยพี่คินแบบนี้ใส่ปืนไม่ได้ อ่ะพี่คินแกะของตัวเองสิได้ยัง นี่อ่ะเอามาตอนนี้อ่ะ
นี่
ฮะ อืม
ฉันได้ secret
ใช่ ที่เขียนมีสีฟ้าใช่ใช่ใช่อุ้ยมือดีเวอร์
ฉันได้ secret ฉันได้ secret
อุ้ยสวยด้วย
ทุกค น
เราถ้าเราไม่ได้เทสล่ะเราได้ secret แล้วอ่ะ
เฮ้ย
ไหนขอดูการ์ดหน่อย ไหนขอดูหน่อย อุ้ยพี่คินกล่องนี้มี secret จริงๆด้วย
นี่
ถูกต้องอันนี้คือ secret ที่ถูกต้อง เคนนี่เหมือนกันคือตัวนี้ เคนนี่ สุดยอด
มือดีนะครับผม
อ่ะต่อไปเราจะจับนั่นคนนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะจะบอกให้ มารอ รอไปสองวันทุกคนอ่ะมีช่วยมีช่วย
เอพิวฟิเด
อืมได้แล้วได้แล้ว
secret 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 อ่า
เห็นไหมเห็นไหมโอ้โห
เอา
มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้อันเคนแกะเดี๋ยวอันนี้มีการ์ดเดี๋ยวแล้ว โชว์ด้วยดิโชว์มาเอามีช่วยได้
มีด้วย
อ่ะเดี๋ยว ตัว
เดี๋ยวลองดูตัวนี้
อุ๊ย น่ารัก ตัวนี้หรือเปล่า นี่ดูการ์ด นี่ตัวสีเขียวตัวนี้นะคะตัวสุดท้าย
อืม
อ่ะมันเคนนี่หมดเลยอะค่ะมันถึงเป็นตัวป๊อปมาร์คูณเคนนี่เวิร์กเอาก็คือตัวทำแต่ไม่
ปิ้ว ปิ้วปิ้ว
ไอ้
มีชื่ออะ
คิดว่าไอ้นี่มีเทสไม่ใช่
อะไร
มันเป็นหมีอีกตัวเออมันมี
แคร์แบร์
Care Bear
อืม Care Bear คืออะไร
ดูสิ
จำได้ไหม Care Bear คือ secret ของตัวเวอร์สอง
อืม
อุ้ยพี่คินในนี้มันเขย่าได้ด้วยอุ้ยน่ารักอะตัวนี้น่ารักมาก detail ดีมากดูนะเนี่ยเห็นไหม อุ้ยเราก็จะไม่ได้หัวใจกับเทสเลยนะ
ช่วยมาป๊าป๊าช่วย
เทนเทนลิสหรอเทเทอริส เอ้ย detail มันสวย
อ่าไอ้คินเนี่ยเอาป๊าป๊าเช็คให้นิดนึงอ่ะ
อันนี้จะเอาเทสให้ได้ อ่ะเทสไหมเทสไหมหัวใจแน่เลยใช่ไหม ใช่ hard work ไหมใช่ไหมอุ้ยใช่ด้วย น่ารักมาก ใส่ปืนด้วยลูกปืนอยู่ไหนคะ
คุณดู
อยู่กับป๊าอยู่กับป๊า
นะ ดูคุณ
อืม
เราจะได้เคสไหมเนี่ยเราได้ secret ไปแล้ว
เอามีเอาขยะมา อ่า
เราได้ secret ไปแล้วเราจะได้เคสไหมพี่คิง มันไม่ใส่ให้ไม่ใส่ให้ไอคิงแกะกล่องนี้ หักไปแล้วแขวน
อืม
อ่ะนี่อ่ะ อ่ะเดี๋ยวมียกให้เก้าอี้อ่ะ
กองปลา
อืม
บ้า
ครับ
นะคะ
โอเคไมค์ของป๊านะอ่ะคินอ่ะ
อุ้ยอันนี้น่ารักเหมือนกันอันนี้ก็มี
อืม
detail ตรง จริงๆอะไร
มีขอขยะนะครับ โอ้โห
พอเลยพ่อลูก เก็บขยะ
อืมไม่ชอบอ่ะมันรก
รู้ยังได้ใคร
อุ๊อุ๊
อุ๊บอุ๊บนี่มีใส่ปืนให้แล้ว secret secret สวยด้วยอ่ะตัวเนี้ย อ๋อมี detail ที่ตาด้วยนะ
มี
อืม
มาแค่
อ่ะเดี๋ยวป๊าเช็คให้นิดนึงอ่ะนี่อ่ะไป
อ่ะ มี มีไหม ไม่งั้นต้องไปละตามล่าอีกได้ secret ไปแล้วตามล่าตัวธรรมดาอีก รู้แล้วได้อะไร
กาฟิลวะ
สีส้มมาเลย นี่นู่นนู่นคนอยากได้
โชว์กล้องโชว์กล้องหน่อย
เขาก็เลยเขาก็โอ้โหตาส้มมาเลยอ่ะให้พี่เขาดูหน่อยให้พี่ดูหน่อยนี่น่ารักไหม
โชว์กล้องโชว์กล้อง
โอ้เอ๊ะนะเรียงด้วยนะคะ
โอเค อ่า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 
เหมียวใช่ไหมอ่ะมันแกะให้
หิว
เหมียวอุ้ยตัวนี้แหละเทสพี่เอ็น อากินตอนนี้เราต้องลุ้นแล้วเราได้
โชว์ก่อนเฮ้ย คริสต์มาสปะเนี่ย
Care Bear หรือว่า ตัวนี้ตัวนี้โลฮันกาฟิล
โอ้เขย่าได้ด้วย
อ๋อมี detail อีกแล้ว น่ารัก ตัวนี้น่ารัก อ่ะให้ป๊าป๊าใส่ปืนที่มาแกะกล่องนี้ ไหน เราขาดเพชรนะทุกคน
ถ้าใครมี
<laughs>
อ่า เปิดตัวก่อนเลย ถ้าใครมี ทักมาได้ครับ
เศร้าแล้ว
เมื่อนี้ ถ้าทุกคนไม่ทักมาถือว่ากรุณาผมสงสารผม ไม่งั้นคืนวันเสาร์ณตลาดคลองถม ผมจะต้องไปเดินนะครับผม
ได้แต่เอ้ยมันก็น่ารักอยู่ข้างหลังเป็นหัวใจ
เออตัวนี้ เออ อ่ะ
นี่ กองทัพ Care Bear เอ้ยกองทัพมอลลี่มาแล้ว กินชอบตัวไหน
อ่ะ
ครบแล้วเนี่ย สองเจ็ดแปดเก้าตัว เราขาดเพชรของจริง
โอเค
ไม่มีเพชรของจริง ได้แต่เราได้อะไร
งั้น Secret
ใช่ไหม
นี่เป็นไง เป็นไง นี่กำลังจะสองขวบนะครับทุกคน นี่
นี่อาชีชีโอ้ยเป็นแบบนี้นะ
อ่ะ บอกอาคินบอก ผู้ชมสิว่าอาคินอยากอาคินยังขาดอยู่อีกหนึ่งตัวคือ
อะไรครับ เทส
เท็ดนะครับผมหมีเท็ด
มีเทสนะคะ ตัวที่อยากได้ก็คือไม่ได้อีกแล้วต่อ
โอเคถ้าใครมีก็ หรืออยากกรุณาเราทั้งสองสามคนพ่อแม่ลูกก็
ให้คิดให้คิด
ทักมาได้นะครับผม โอเค งั้นคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
บ๊ายบา ย สวัสดีค่ะ
ับ
บ๊ายบายก่อนคิด
บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ไปแล้วพังหมดแล้วทุกคน โอเค บ๊ายบาย กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย บาย คินบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบาย